สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Drag Diesel ครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยฮะกับช่อง Drag Diesel Channel ครับวันนี้เรามาอยู่ที่นี่เลยครับ สนามบุรีรัมย์ Dragster Track ก็เป็นงานครับ โตโยต้าเลโอ Racing Mania ครับก็นี่ฮะเราอยู่กันที่ลานกิจกรรมเลยลานกิจกรรมเราก็นี่เลยฮะ ก็จะมีบูธมากมาย นะฮะมีรถนี่ที่ทำการแข่งขัน Big 10 จาก Big 6 6 คันรอบนี้เป็น Big 10 เพิ่มมาอีก4 คันเราดูด้านในไหมว่ามีอะไรป่ะ นี่อันนี้เป็นจ็อบมนตรี นะฮะ เรามาทั้งที เรื่องซนเนี่ยขอให้บอก เปิดได้ปะยังไม่ล็อกด้วย นี่ฮะอันนี้ก็เป็นทางด้านจ็อบมนตรีเมื่อคืนซ้อมไว้ก็เท่าไหร่ 11.0 คันนี้ ซ้อมไว้ข้างนอกอ่ะ10นะพิกัด10เป็นที่เรียบร้อยอันนี้ก็ของจ็อบมนตรี นี่ฮะก็ รถที่ใช้ทุกคันเป็น Toyota Revo นะครับก็ มีกติกาครอบคลุมไว้พอสมควร นี่พิตตี้ มีพิตตี้ด้วย นะ ATP มาข่าวจั่วเลยไหม ไม่อยากอยู่ใกล้ รถแต่ละคันก็จะมีคันนี้จ๊อบช่างก้าชลบุรี แล้วก็ พี่เอเทอร์โบนครปฐมแล้วก็นี่ จริงๆนะในงานนะ รถทุกคันนะไม่ห่วงใครเลย ตอนนี้ผมห่วงไอ้คันนี้คันเดียว รอบที่แล้วใช่ไหมตาเบิร์ดขับเอง ตาเบิร์ดแม่งเอาคืนเว้ย ให้เบสมาคนเดียวตาเบิร์ดไม่มานี่แอบห่วงคันนี้เดี๋ยวเราไปหาเบสลองไปดูป่ะ แล้วก็คันนี้น้องใหม่คันนี้น้องใหม่ gen 2ก็จะเป็นของ นัด STM ขับโดยแจ็คเลสซิ่งคันนี้ก็จะเป็นเจ้าถิ่นเลยแล้วก็จะเป็นนี่ คันนี้แชมป์เก่า คันนี้ลูกชิ้นแชมป์นี่อยู่นี่ เดี๋ยวเขาจะมารักษาแชมป์ได้ป่ะเดี๋ยวเรามาดูก็จะเป็นพี่เอฟทู แต่รอบที่แล้วขับเป็นโอ๊ตอุช่างขวัญแต่รอบนี้เปลี่ยนละเป็นแนนสับโดด เดี๋ยวไปดูว่าอาการจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูฮะ หูดูห้องเครื่องดิ ห้องเครื่องเนี่ยกิฟ นี่ gen 2 gen 2ช่างแจ็คบังย่าแพรก รถของต้นดูไบคันนี้เลย เมื่อคืนซ้อมไว้ 10.9 ถือว่าดีมากฮะ แล้วก็ขับโดยปิงชัยนาทนี่คันนี้เลย สีแดงสวยนะ เนี่ย จริงๆเราอยากไปหาช่างแจ็คมากเลยแล้วก็คันสุดท้ายนี่ อเมริกาไปทางไหนก็จะเป็นของไทยจิตเจริญดีเซล ก็มาในโทนรถสีขาวนะแล้วก็เป็นคาดลายแบบอเมริกานะ อเมริกานี่สวยเลย คันนี้ก็วิ่งดีนะ คันนี้ก็วิ่งดีเลย เดี๋ยวเราไปถามนักจิตไหมว่า ใครขับอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดู นี่เขาพูดคุยกันดีกว่าไปนักจิตดีครับ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตพูดคุยนิดนึงนักจิตนี่
ครับ
ในฐานะ นักจิตเป็นเจนที่ 2รถคันนี้
ครับครับ
ปั้นขึ้นมา เพื่องานนี้แบบ step อะไรยังไง
ก็เป็นโปรเจกต์ Big Six นะครับตามกติกาคอนเซปต์ของทาง Big Six ได้เริ่มต้นมานะครับก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขกติกาเดียวกันนะครับก็ทำได้เต็มที่ในกฎเกณฑ์เดียวกันครับผม
รถคันนี้ออกป้ายแดงเลยปะ
ใช่ครับ
ออกป้ายแดงแล้วก็ทำแม่งเลย
ใช่ครับใช่ครับแต่เครื่องยนต์คือทำใหม่
ออกเครื่องยนต์ก็มี step ของเราตามสไตล์
ใช่ใช่ใช่มีการขยายความจุของโตต้า
ไทยจิตเจริญดีเซล ตรงไหนที่มันคือจุดเด่น
ระบบเชื้อเพลิงครับ
นักจิตเนี่ย
ครับระบบเชื้อเพลิง
ระบบเชื้อเพลิงนี่แบบ
ใช่เพราะว่าเราทำปั๊มหัวฉีดนะครับระบบปั๊มหัวใจเครื่องยนต์นะครับครับนี่คือจุดที่เราถนัดที่สุดครับส่วนระบบเครื่องยนต์หรืออะไรพวกนี้ก็เรามีพื้นฐานของความเป็นโตต้าอยู่แล้วนะครับก็เลยง่ายสำหรับเรานะครับและการขยายความจุเพิ่มเติมครับผม
แล้วก็วันนี้ในงานเนี่ยจะมีคอนเซ็ปต์ easy to decoration
ครับ
ก็คือแต่งง่าย
ครับ
ราคาไม่แพง
ครับ
อะไรพวกเนี้ย ไปหาที่นจิตมีไหม
มี 100% ครับมีครบเลยครับสำหรับสาวกที่ทำต้องการแรงม้าตั้งแต่50ถึง300แรงม้าแบบใช้งานนะครับติดต่อได้เลยครับที่ร้านครับ
มี step ให้เลือกทุกขั้นทุกตอน
ถูกต้องครับจริงๆแล้วส่วนมากเราจะทำกลุ่มรถบ้านกลุ่มที่รถใช้ความเร็วอัตราเร่งประหยัดน้ำมันควันไม่ดำแบบนี้มากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าแข่งขันเนี่ยต้องขอเลือกเป็นเคสๆไปครับผม
เพราะบางทีแข่งขันนะจิตก็ไม่ค่อยมีเวลา
ใช่ไม่ค่อยมีเวลาด้วย
เมื่อวานซ้อมว่าไงบ้าง
ก็ ดีนะครับถือว่าดีแต่ยังไม่ดีมาก เพราะว่าเป้าหมายของเราไปได้มากกว่านั้น
บอกเวลาล่อเป้าไปนิดนึง
10.8 ครับ
10.8 แล้วก็วันนี้แข่งขันจริงใครครับ
คนขับก็จะเป็นเด็กที่เราฝึกขึ้นมาใหม่ขับได้ประมาณ5 รัน
เท่าที่ผมไปสืบสวนมา
ครับ
เขามาสายมอไซค์ไม่เคยจับรถยนต์เลย
ใช่ครับ ไม่เคยขับ
นักจิตจับขึ้นปั๊บ
ถูกต้องเมื่อคืนซ้อมไป7 รัน
7 ลัน
ครับวันนี้คือรันที่8ที่เขาจะทำ
ก็นะฮะ
แต่
ก็
7 รันเนี่ยวิ่งเข้าเส้นแค่5 รันครับอีก2 รันไม่เข้า
ได้ก็ใครที่เชียร์นักจิตก็นี่เลย
ครับ
คันนี้เลย
ครับ
อเมริกาสไตล์
ถูกต้อง
ได้ขอบคุณนักจิตครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ต้องเชียร์เวลานี้เวลานี้ ก็จริงๆเราอยู่ใน คอนเซปต์ของ Easy to Decoration แต่งง่ายแต่งสวยราคาไม่แพงเดี๋ยวเราไปถามในแนวของผลิตภัณฑ์บ้างไหม บ้านใกล้เรือนเคียงหากินง่ายๆพี่เอ็ม BRC นี่มาหาพี่เอ็ม สวัสดีครับพี่เอ็ม
สวัสดีครับ
เราหากินง่ายๆครับ
ครับ
เจอกันทุกสนาม drag circuit วันนี้มาโตต้าเลยว่าเจอกันอีกแล้ว
มีรถซิ่งที่ไหนก็ต้องมี BRC ที่นั่น
เออนะผลิตภัณฑ์เราต้องสุดยอดจริง
โอเค แน่นอน
ก็จริงๆเรามาอยู่ในโหมดของคอนเซปต์ Easy to Decoration
ครับ
แต่งง่ายแต่งสวย หาง่ายราคาไม่แพง
อืม
จริงๆในโหมด BRC พี่
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย มันยากมากน้อยแค่ไหนพี่ลองอธิบายให้เพื่อนๆฟังนิดนึง
ก็คือแต่ก่อนเนี่ย หลายๆคนก็จะคิดว่าของแต่งตัวโตโยต้าใช่ไหมครับ หายาก เลโวอะไรพวกเนี้ยออกมาแล้วจะมีของแต่งเหรอ จะไปสู้คนอื่นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่บอกเลยว่าตอนนี้โตโยต้าออกมาปุ๊บเนี่ย อย่างคลัช BRC แล้วเนี่ย ป้ายแดงออกมาปุ๊บคลัชเรามีรองรับเลย ทุก step การใช้งาน
จริงๆไอ้ที่บอกว่ายากนะ มันไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยอันนี้จากใจผม่นะคลัตช์
ใช
BRC เนี่ยบอกตรงว่ารถออก2วันเนี่ย วันที่3เนี่ยคลัตช์ออกแล้วนะ
ใช่ครับ
ประมาณนั้นเลย
มาเร็วมาก
อย่างเลโวคลัตช์มีตัวไหนพี่ลองพาไปดูได้ไหม
เลโวก็
ไอ้ที่บอก easy to decoration
เรื่องของการตกแต่งนะครับ นี่เลยคลัตช์เลโวแล้วก็จะมีอยู่ ตัวนี้ตัวผ้ายาทองแดง แล้วก็ตัวก้อนทองแดง ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเรามีเหมาะกับทุกการใช้งาน ถ้ารถใช้งานบ้านๆ remap หรือว่ากล่อง boost ไม่เกิน 30 ใช้เป็นผ้ายาทองแดง
บุญไม่เกิน30นี่ ไม่ใช่ว่าง่ายนะมีตัวเลือกด้วย
มีตัวเลือกครับ
มีตัวเลือก step ด้วยและอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็เหมาะสำหรับสายซิ่งขึ้นมาหน่อยนึง boost เกิน 30 แต่ไม่เกิน 50 ก็ใช้เป็นตัวก้อนทองแดงได้
อันนี้คือรถทำค่อนข้างเยอะละ
ใช่
ก็ที่บอกว่าหายาก จริงๆมัน
ไม่ยากหรอกครับ
ไม่ยากเลย
มีครบเลยครับตอนนี้
แค่เข้าเพจ BRC
ใช่ครับ
Racing Clutch เข้าไปปุ๊บมีทุกรุ่น อย่าว่าแต่เลโวเลยขอเก่าๆเลยนะ
มีครบตระกูลโตโยต้ามาเลย
BRC มีครบ
ครับผม
เพราะสุดท้ายที่บอกว่าหายากก็ไม่จริงนะ
ไม่จริงครับ มีครบครับ
ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้คลัตช์ BRC นะ เข้าเพจ BRC
เข้าเพจ BRC Clutch นะครับ ก็ถามมาได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้ามาทาง YouTube ก็ได้ ก็ BRC Racing Clutch ครับผม
มีไลน์เอิงไลน์แอด
และแอดก็ @BRC Clutch ครับ
โทรหาพี่เอ็มได้ไหม
โทรหาผมได้เหมือนกันนะครับ เบอร์ 0818698779 ครับ
เอาขอในแบบตัวแทนจำหน่าย
ตัวแทนจำหน่ายเยอะมาก เพราะว่ามีทั่วประเทศไง
กูว่าแล้ว
ยังไงส่งคำถามเข้ามาว่าอยู่จังหวัดไหนอะไรยังไง แล้วเดี๋ยวเราแนะนำไปให้ว่าจังหวัดนี้ต้องไปหาใครอะไรยังไง
นี่แหละที่บอกว่าหายาก
ไม่ยากเลย
ทั่วประเทศไทยมันมีตัวแทนทั่วแทบจะทุกอำเภอแล้ว
มีครบ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะวันนี้ขอบคุณพี่เอ็ม
ขอบคุณครับ
ไปเดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อ วันนี้จะเจอนี่เลยบอลบุ๊กสุพรรณ
สวัสดีครับ
นะ
รถสวยๆนะคะจอด
เมื่อคืนเห็นว่ายกเครื่องอะไรทีเดียว
ใช่พี่
มันเกิดอะไรขึ้นนะอธิบายให้เพื่อนๆฟังนิดนึง
เครื่องพังครับเกิดจากหัวฉีด
เอาล่ะนอกจากนี้นะคะวันนี้
บวม แรงดันเยอะ
โซนกิจกรรมของเราด้านหน้าเป็นจุดแลนด์มาร์คแล้ว
โซล่ามันก็ลงเครื่อง
ก็มีโซนกิจกรรมมากมายเลย
ละลาย
มีรถสวยๆมีอุปกรณ์
คันนี้ใครขับ
ผมขับเองครับ ช่างบอล
แล้วก็ช่างบอลจูน
ช่างบุ๊กจูน
ช่างบุ๊กจูนช่างบอลขับ
ครับ
ซ้อมไว้เป็นยังไงบ้าง
ซ้อมไว้อะเราวิ่ง ไม่ถึงเส้นนะครับ
สุดยอดกระบะนะคะสายซิ่ง
กลางทาง
เมื่อคืนถ้าดูวิดีโอได้เสียงก็จะหายไปควันหายไป
ใช่ครับ
ก็คือมีปัญหาแล้ว
ใช่
ทำการแก้ไขเรียบร้อย
แก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ
โพสหาที่ยกเครื่อง สรุปได้แป๊บมาอันหนึ่ง คู่กัน นะถือว่าสุดยอดสุดยอด FC เยอะ
ซุปเปอร์รี
ก็ให้ทิ้งท้ายบอก FC ของเรานิดนึง
ครับ
เดี๋ยวเราจะไป
ถึง FC ทุกท่านนะครับที่ติดตาม อู่บอลบุ๊กนะครับ ได้เชียร์เราด้วยนะครับเราจะทำให้สุดฝีมือครับ
พี่บุ๊กอ่ะ
ก็เต็มที่ครับทำเต็มที่ให้ดีที่สุดอ่ะพี่
ในเรื่องของการแต่งรถ
ฝากเชียร์ด้วย
ก็ติดตามบอลบุ๊กสุพรรณด้วยฮะ
ได้ครับผม
นะฮะล้านกว่า โอเคขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่
พูดคุยกับพี่ๆเขากันนะคะแน่นอน
สุดยอดฮะ จริงๆท่านถามว่าบิ๊กเทนเนี่ยเชียร์ใครนะ จริงๆผมแอบเป็นห่วงอยู่คันหนึ่งคือช่างเบิร์ดหลักห้าเพราะอะไรรู้ไหม ไปถามเบสกันปะ คือจริงๆมีสนามนู้นที่บุรีรัมย์ ไอเบสมันไม่มา มันติดธุระมันทิ้งตาเบิร์ดมา รอบนี้ตาเบิร์ดเอาคืน สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แอน
ช่างเบิร์ดไปไหน
ติดภารกิจด่วนครับ
ทิ้งไอเบสก็คือไอเบสไปทิ้งเอาไว้สนามนู้น โดนเขาเอาคืน เอาถ้าสมมติ บอลยางใครจะจับให้เนี่ย
เดี๋ยวยืม เนี่ยแหละทั้ง10 คันไม่รู้ใครว่ากันมาช่วยหน่อย
เมื่อคืนมันวิ่งเว้ย เวลาเท่าไหร่ไม่มีใครดูให้เลยทีมงานกูไม่มีเลย วิ่งเท่าไหร่ไม่รู้ เท่าไหร่รู้ป่ะ แม่งโคตรน่าสงสารพี่ก็เลยแอบเชียร์มันเมื่อคืนซ้อมไว้เป็นไงบ้าง
ก็วิ่งอยู่ประมาณ 11.2
11.2
ดีที่สุดนะ
ลงได้อีกไหม
น่าจะได้อีกนิดนึงครับ
น่าจะได้อีกนิดหน่อย
ครับ
แต่ถ้าถามว่าไอ้ตัวนี้ตัวขับเนี่ยมันขับเหมือนจับวางอยู่แล้ว ถ้าใครพลาดนะเสร็จมัน แต่ถ้ารถมีปัญหาเนี่ยกูก็ยังไม่รู้ว่ามันจะทำยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปดูเบสกันว่าจะทำยังไง
ได้เลยพี่เดี๋ยวเจอกันเลย
ฝากถึงตะเบิร์ดฝากถึงตะเบิร์ดหน่อย
ไม่มาเดี๋ยวได้ที่หนึ่งให้เดี๋ยวก็จะรู้เองอ่ะ
เดี๋ยวช่วยกันไปฝาก
เดี๋ยวช่วยกันไปฝาก
น้ำพริกแม่ประนอม
ครับ
แชมป์ประเทศไทยแชมป์ประเทศไทย
ที่จะเข้าขบวนพาเหรดนะคะ ให้ไปเตรียมตัวเข้าขบวนได้เลยนะคะตอนนี้ขยับรถ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งฮะด้านลานกิจกรรม ก็จะมีพริตตี้สาวๆสวยๆสินค้ามาออกบูธเยอะแยะเลยแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ พลาดโอกาสฮะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะ ว่าอีเวนต์หน้าเราจะไปที่จังหวัดอะไร ก็แววๆมาก็จะเป็น เชียงใหม่แล้วก็ภูเก็ต ก็ EP นี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะตอนนี้ก็คนดูค่อนข้างเยอะมากๆเลยกับช่องเราก็ เจอกันใหม่ EP หน้าเราจะไปที่ไหนฮะ drag หรือ circuit หรือจะเป็นงานอะไรก็เจอกันใหม่ EP หน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ